สวัสดีครับ สวีดัสสวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 2 นาฬิกา ตี 2ครับเพื่อนๆครับเพิ่งกลับมาจากทะเล วันนี้น้ำลงดึกหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถือกล้องลงไปนะครับ เพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับ ผมก็เลย ต้องอาศัยกลับมาถึงแล้วค่อยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ วันนี้ไปที่ชายหาดบงอมาตย์พัทยานาเกลือนะครับผม มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ หลักๆที่ได้วันนี้ก็มีปูมีหอยแล้วก็มีปลานะครับ แล้วเรามาดูกันว่าอันไหนจะได้มากอันไหนจะได้น้อยนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับ อันนี้ปูนะครับ อันนี้ปูนะครับ เรียกว่าปูใบนะครับ หรือว่าปูหินนะครับ ปูใบปูหินนี่เราก็จะเอามากินแบบอร่อยมากเลยนะครับ กล้ามเขาก็จะโตๆแน่นๆหน่อย แล้วก็อันนี้ก็เป็นปูหินอีกชนิดหนึ่งนะครับ ผมเรียกว่า ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ผมเรียกว่าไอ้หนาม เพราะว่าตรงกล้ามเขาก็จะมีเนี่ยครับ ตรงกล้ามเขาแบบนี้เอาอย่าพูด เนี่ยตรงกล้ามเขาแบบนี้เขาก็จะมีหนามครับ <laughs> อันนี้ได้ ผมไม่รู้อันนี้เขาเรียกปลา ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกปลาอะไรนะครับ แต่ว่าผมเรียกว่าปลาดุก แต่ว่า มีพี่คนหนึ่งบอกว่าชื่อปลาอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ ปลาอันนี้ก็ได้มาเยอะอยู่นะครับ วันนี้ อันนี้อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ผมจะบอกเพื่อนๆว่า ทุกครั้งที่ผมไปนะครับ เวลาผมเจอพวก ตะขอเบ็ดอะไรแบบเนี้ย ผมเก็บนะครับ ผมเก็บขึ้นมาเลย แล้วก็อีกอันนึงที่เราได้วันนี้นะครับ คืออันนี้คือหอยสังแดงเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวตอนนี้ผมขอแยกปูแยกปลาออกจากกันก่อนนะเวลาเนี่ยปลาเนี่ยเวลาน้ำมันลงนะครับเขาก็จะไปอยู่รวมกันเนาะเขาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แล้วเขาก็ไปอยู่ใต้โขดหินนะครับ แล้วโขดหินนั้นมันก็จะน้ำมันไม่มีน้ำมันก็จะเหลือน้ำตรงที่เขาอยู่อย่างเดียวนะครับ น้ำก็จะลงไปหมดเลย ก็ไปตักเอาตักเอาตักเอาเลยนะครับ แต่ว่าก็อาจ ความยากในการตักก็คือเขาจะ มุดลงไปใต้โขดหินนะแล้วแต่ว่าเวลาสักพักหนึ่งเขาก็จะโผล่แย่งกันโผล่ขึ้นมา นี่ครับและอีกอันนึงคือตัวนี้ อันเนี้ย ปูตัวเนี้ย จะ มีเยอะ บริเวณ ที่มีหอยเม่นเยอะๆนะครับ อันนี้เขาจะอยู่กับหอยเม่นเป็นหลักเลยนะครับเนี่ย แต่ว่าเวลาผมบอกว่าปูชนิดนี้เอาไปยำอร่อยมากครับ เนื้อเขาจะแบบเหมือนปูม้าเลยครับ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ หอยชนิดนี้ เขาเรียกว่าหอยตาวัวครับ หอยตาวัวหรือว่าหอยจุ๊บทะเลนะครับ อันนี้หายากมาก แต่ผมบอกว่ารสชาติอย่างนี้อร่อยมากครับ บอกเลยอร่อยมากแล้วก็หายากมาก ตรงบริเวณฝาปิดของเขาตรงนี้นะครับ ฝาปิดของเขาตรงนี้ เหมือนแบบ เหมือนหินอ่อนนะ เหมือนมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมแกะให้ดูหลายคนเคยกินแล้วนะครับ แต่ว่ามันหายากมากอ่ะ ผมแทบจะไม่เคยได้ เคยได้มาครั้งหนึ่งตัวหนึ่ง แต่นานมาแล้วอะครับ แล้วก็ หอยนี่แหละครับ หอยสังแดงนี่แหละ โอเค เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ ว่าวันนี้เราได้อะไรมาบ้าง นี่ครับ อันนี้คือปู ปูที่เราได้วันนี้นะครับ ก็จะมีปูหินนั่นแหละ หลักๆ ปูหิน หรือว่าเราบางคนก็เรียกปูใบนะครับ แล้วก็ปูหิน อันนี้จะเอามาดองน้ำปลาไว้ใส่ส้มตำครับ นี่ ส่วนไอ้ ตัวปูใบนี้ก็จะเอามานึ่งนะครับ ไว้ นึ่งกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ทำน้ำพริกนะครับ ทำน้ำพริกอร่อยมาก แล้วก็ อีกอันนึงคือส่วนฝั่งนี้คือส่วนของปลานะครับ ปลา แล้วก็นี่หอย อันนี้หอยครับ ผมเรียกว่าหอยสังแดงนะครับ อันนี้ปลา มันเหมือนปลาดุกนะครับ ผมเรียกปลาดุกทะเลแต่ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ใช่เพื่อนๆเมนใต้คลิปให้หน่อยนะครับ ว่าคือปลาอะไร แล้วก็อันนี้ด้วยปลาอันนี้คือปลาอะไรนะครับ นี่ด้วย นี่อันนี้ปลา อันนี้ปลาได้เยอะมากครับ แล้วก็ปูเนี่ยแหละ วันนี้ ที่ได้ปลา สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่เราไป หาปูมาเมื่อคืนนี้นะครับผมหลังเช้านี้เราก็จะมาทำอาหารกันนะครับ ผมจะเอาปูใบหรือว่าปูหินมานึ่งนะครับผม แล้วก็ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ในส่วนของหอยตอนนี้เรายังไม่ทำนะครับ เราจะเอาแช่ให้เขาคลายทรายก่อน แล้วก็ เราจะต้มเขานะครับ อีกสักสายๆแล้วค่อยจะมาต้มเขานะครับ แล้วก็แกะเอาเนื้อหอยนะครับ ในส่วนของปลานะครับผมปลาผมเอาแช่ ตู้ฟรีซไว้แล้วนะครับ เวลาเราจะเอามาทำกับข้าวเราค่อยเอาเขาออกมานะครับผม นี่ครับ อันนี้ปูใบที่เราหามาเมื่อคืนนี้นะครับ เราก็ไปนึ่งนะครับผม สีแบบน่าทานมากเพื่อนๆ แล้วก็ตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะครับ อันนี้ตำเองนะครับผม กินกับปูที่เราหาเองนะครับ ไม่ต้องซื้อ เนี่ย มาทานด้วยกันนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปใหม่อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามประสาชาแนลด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ดีๆเมนใต้คลิปได้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีครับ
Sorry ass DJ.